ไม่มีใครเห็นความสำคัญของงานด้านความปลอดภัยเลย ทุกคนจะเอาแต่ความคืบหน้าของงาน โดยที่เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยหรือว่า Safety Officer อย่างเราเนี่ยไปแนะนำให้ปฏิบัติเรื่องความปลอดภัยใด ๆ ก็ไม่มีใครยอมที่จะปฏิบัติตาม หรือปฏิบัติตามก็ปฏิบัติตามได้อย่างไม่เต็มที่ปฏิบัติตามแบบขอไปทีนะสุดท้ายก็ไปโฟกัสที่ความคืบหน้าของงานจนเกิดมีความเสี่ยงอยู่หน้างานเป็นประจำ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์ทุกท่านนะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้นะครับ เป็นเรื่องปกติเนาะที่ไหนก็มีนะครับที่ไหนก็มียกเว้นว่าองค์กรที่เขาพัฒนาเรื่องของความปลอดภัยจนเป็นระบบที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ มีต้นทุนด้านความปลอดภัยที่ดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ไม่ยาก แต่กับองค์กรเล็กๆนะครับ บริษัทเล็กๆ เอส เอ็ม อี หรือว่าบริษัทที่แบบว่ายังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเท่าไหร่เนี่ยนะครับ แล้วเราเข้าไปทำงานเนี่ย แล้วทางผู้ว่าจ้างหรือว่าทางหัวหน้าเรา Project Manager Site Manager หรือว่าวิศวกรผู้ควบคุมงาน วิศวกรโครงการเนี่ย จะโฟกัสแต่เรื่องของความคืบหน้าของงานโดยที่ไม่ค่อยที่จะใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเท่าไหร่นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยอย่างเราเนี่ยรู้สึกอึดอัดในการทำงานนะทีนี้ถ้าเราเจอเหตุการณ์ลักษณะอย่างเงี้ยภายในองค์กรของเรานะครับ เราจะมีวิธีการรับมือหรือว่าแก้ปัญหายังไงนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแชร์กับเพื่อนๆก็คือ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใหญ่องค์กรเล็กนะครับ ส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ยนะก็ยังคงจะพบเจอปัญหาลักษณะนี้อยู่เหมือนกันนะครับ วิธีที่ผมใช้ในการรับมือหรือว่าแนวคิดที่ผมปรับใช้ในการทำงานกับองค์กรลักษณะอย่างเนี้ยก็คือถ้าผู้อื่นแผนกอื่นหรือว่าคนอื่นไม่ได้เห็นคุณค่าหรือว่าไม่ได้เห็นเอ่อเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือว่าเห็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องที่เสียเวลานะครับเอาไว้ก่อนก็ได้ safety first เนาะ safety เอาไว้ก่อนนะครับจะ point ไปที่เรื่องของ progression เป็นหลักนะครับเอ่อให้เราคิดอย่างนี้ครับ ถ้าคนอื่นยังไม่เห็นคุณค่าในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยอย่างเราเนี่ยเห็นคุณค่าในงานของเราก่อน งานของเราคืออะไรครับ งานของเราคือหน้าที่ด้านความปลอดภัยนะตามกฎกระทรวงปี สี่เก้า ใช่ไหมครับ บทบาทหน้าที่ของแต่ละคนทำอะไร หนึ่งในนั้นก็จะมีหน้าที่ของจปเทคนิคอย่างเรา หรือจปเทคนิคขั้นสูง หรือจปวิชาชีพนะก็จะมีบทบาทหน้าที่ของตัวเอง เพราะฉะนั้นให้เราเห็นคุณค่าในงานของเราในบทบาทหน้าที่ของเรา ผมชอบคำคำหนึ่งของเอ่อครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า แบงค์พันเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน จะไปอยู่ในโคลนตม จะไปอยู่ในกระเป๋าสตางค์หรูนะ จะตกอยู่ตามถนนนะ จะอยู่ในถังขยะ หรือจะอยู่ในมือของคนสะอาด แบงค์พันมันก็ยังมีมูลค่า หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิม ฉันใดก็ฉันนั้นครับ เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยที่เห็นคุณค่าของงานของตนเองนะ ถึงแม้ว่าเราจะไปอยู่ในองค์กรที่เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย อันเนื่องมาจากด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเราอย่าไปสนใจตรงนั้นนะครับ ให้เราทำงานด้านความปลอดภัยของเราให้ดีที่สุดนะ ให้เราสร้างคุณค่างานของเราให้มันดีที่สุด ถึงแม้ว่าคนในองค์กรเองอาจจะไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นไม่ความสำคัญ แต่มันจะมีคนอื่นที่มองเห็นคุณค่าที่เราสร้างขึ้นมา เช่นใครครับ เช่นลูกค้า consult บริษัทคู่แข่ง หรือใครๆอื่นก็แล้วแต่นะ เขาจะมองว่าเฮ้ย องค์กรนี้ทำไมมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยที่เยี่ยมยอดอย่างนี้ ทั้งๆที่องค์กรนี้ก็ไม่ได้เลิศหรูอลังการอะไรนะครับ แล้วโอกาสนะครับ โอกาสที่เราจะได้ย้ายงานไปอยู่กับองค์กรที่เขาเห็นความสำคัญเนี่ย มันมีอยู่ หรือถ้าเราไม่อยากย้าย เราก็อยู่องค์กรเดิมของเราก็ได้นะครับ ถ้าเราพอใจที่อยู่ตรงนั้นนะนะครับ แต่อย่าลืมบทบาทหน้าที่ของเรา คุณค่าในงานของเราต้องทำให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะ ถึงแม้ว่าผลที่ออกมามันจะไม่เป็นอย่างที่ใจเราหวัง ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ